นะครับคำถามต่อมาอาจารย์ครับพี่น้องถามว่านบีเคยละหมาดฟัรดูบนพาหนะหรือไม่ครับ
ละหมาดฟัรดู
ครับ
ละหมาดบนพาหนะนบีเนี่ยเคยละหมาดบนพาหนะเนี่ยหลายรอบ แต่ปรากฏว่าเป็นละหมาดสุนนะห์
คือมีละหมาดแต่เป็นซุนนะห์
ละหมาดสุนนะห์
ครับ
เวลานบีอยู่บนหลังอูฐ อูฐนี่มันก็จะมีเขาเรียก
โหนกหรือว่ายังไง
เคยเห็นช้างไหม
ครับจะมีที่
ช้างที่เขาทำเป็นที่นั่งข้างบนน่ะ
เป็นพนักนั่ง
เป็นพนักนั่งอ่ะ
ครับ เคยเห็นครับ
เขาเรียกอะไรกันไม่รู้ภาษาไทยอ่ะ
อืม
นั่นแหละเวลาไปเที่ยวขี่ช้างใช่ไหม
ครับ
ควานช้างเขาก็นั่งอยู่ตรงหัวแล้วก็ไอ้ที่นั่งอ่ะ ไอ้ที่นั่งให้ที่ให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปนั่ง
ครับ
อ่ะตัวอย่างนั้นแหละ
อูฐก็มีเหมือนกัน
อูฐก็มี
ครับ
ก็จะทำเป็นที่นั่งอยู่ด้านบนน่ะ เวลาที่นบีอยู่บนอูฐหรือบางครั้งนบีก็ขี่ลา
ครับ
นบีก็จะบังคับลาเนี่ย บังคับด้านหน้าของมันเนี่ยให้หันไปทางกิบลัต
อืม
หันไปทางกิบลัตเสร็จแล้วนบีก็จะตักบีร แล้วนบีก็จะละหมาดไปเรื่อยละหมาดบนพาหนะ
ครับ
แล้วอูฐมันจะหันไปทางไหนจะไปเล็มหญ้าตรงไหนก็มันก็ไม่ต้องคอยหันตาม
อืม
ก็คือตอนเข้าละหมาดอะ
ให้หันไปทางกิบลัตก่อน
หันให้ตรงทิศกิบลัตพอหลังจากนั้นมันจะเดินไปตรงไหนมันจะอะไรยังไงก็เรื่องของมัน
อืม
ก็ปรากฏว่ามันเป็นละหมาดสุนนะห์
ครับ
แต่เวลานบีจะละหมาดฟัรดูเนี่ยนบีก็จะลงจากหลังอูฐ
ครับ
หลังลา
ครับ
ก็ละหมาดบนพื้นดิน
อืม
ละหมาดฟัรดูนะ
ครับ
แต่ประเด็นปัญหามันอยู่ตรงที่ว่า ถ้าในกรณีที่เราโดยสารเรือ
อืม
ที่จะต้องใช้เวลาเดินทาง
ครับ
รอนแรมหลายวัน
อืม
มันไม่มีพื้นดินให้ลงไปละหมาด
ครับและอีกอย่างหนึ่ง
โผล่จากเรือไปก็คือน้ำ
อืม
จะไปยืนละหมาดบนน้ำมันก็ละหมาดไม่ได้มันก็ต้องละหมาดบนเรือนั่นแหละ
ครับจะไปจอดแวะขอพักก่อนบางทีมันก็ไม่ได้ ก็มีแต่น้ำทั้งนั้น
ก็อย่างสมัยถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเวลาเขาไปฮัจญ์กันเนี่ยเขาไปเรือกันนะ
ครับ อืมล่องเรือเป็นแรมเดือน
45 วันมั้ย
ครับ
ออกจากท่าเรือคลองเตยไปเนี่ยไปเนี่ยกว่าจะไปถึงบางคนก็เมาคงเมาขึ้นนะ
อืม
ต้องให้คนโบราณเนี่ยเขาคุยให้ฟังใช่ไหม
ครับ
บางคนก็ตายบนเรือก็มี
อืม
อ้าวแล้วถ้าทำอย่างนั้นทำไง ก็อยู่บนพาหนะ
ครับ
ตั้ง40-50 วันเนี่ยทำไง
ก็ต้องละหมาดบนนั้นแหละ
ก็ทั้งฟัรดูก็ต้องบนเรือก็ทั้งสุนัตก็ต้องบนเรือนั่นหมายสภาวะที่มันไม่มีทาง
อืม ครับ
ที่จะไปไหนแล้วก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็นบีของเราก็ให้แบบอย่างไว้ละ
อืม
จริงอยู่ว่านบีทำนบีละหมาดสุนัต บนพาหนะใช่ปะพอละหมาดฟัรดูนบีลงมาบนพื้นแต่เราอะละหมาดสุนัตบนพาหนะนะใช่แต่ละหมาดฟัรดูจะลงไปตรงไหนมันไม่มีที่ให้ลงไปไหนล่ะ
ครับ อืม ครับก็ต้องที่ตรงนั้นแหละ
มันก็ต้องตรงนั้นก็ต้องบนพาหนะเราก็เอารูปแบบอย่างนบีเวลาจะ เข้าละหมาดก็คือเอาหันไปทางกิบลัต
ครับ
ไปทางกะบะห์ให้ได้มากที่สุดก่อนที่ตั้งของมัสยิดฮารอมนะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นเรือมันจะเลี้ยวไปตรงไหนอะไรไหนเรื่องของมัน
อืมครับ
นี่ในกรณีที่เราไม่รู้ จะลงไปตรงไหนล่ะเหมือนอย่างรถไฟ
ครับ
เดินทางรถไฟหวานเย็นนะ
อืม ครับ
อาจารย์รอชิดินนั่งบ่อยสิ
ครับสมัยก่อน
สมัยก่อนใช้เวลาเท่าไหร่
ก็จากกรุงเทพไปยะลานี่ก็ วันกว่าอาจารย์
วันกว่านี่แล้วมีจอดตามสถานีไหม
มีครับ
แล้วจอดสถานีหนึ่งนานไหม
ก็ ไม่นานสักเท่าไหร่
คือในช่วงเวลาที่จอดสถานีเนี่ยสามารถที่จะลงไปละหมาด
ไม่ทันครับ
ไม่ทันใช่ไหม
ครับบางทีเขาก็แค่จอดรับคนคนขึ้นมาขายของกันแป๊บแป๊บแป๊บ
อ๋อ
ก็จะถ้าเป็นสถานีใหญ่อันนี้อาจจะนานหน่อย
ถ้าสถานีใหญ่ก็ทันเพราะงั้นเวลาเนี้ยเดินทางทางรถไฟเราก็ต้องกะระยะเวลาว่าจากที่เราขึ้นมากับจะไปจอดสถานีใหญ่เนี่ย
ครับ
มันจะทันไม่ทัน มันก็ต้องอยู่ในดุลพินิจของผู้เดินทางอีกนะ
ครับ
ว่าตอนจะขึ้นรถไฟเนี่ยมันกี่โมงกี่ยาม ถ้าสมมุติว่าตอนจะขึ้นรถไฟเนี่ยมันได้เวลาบ่ายแล้วใช่ไหม
อืม ครับ
ก็ละหมาดบ่ายเสร็จแล้วก็ละหมาดอาซัดเลย
อืมควบรวมเลย
อย่าเมาะตักดิมละหมาดมาเลยเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นรถไฟตอนนี้ มันก็ไปเรื่อยจะวิ่งไปกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่ตอนนี้ก็จะเหลือมักริบกับอิชาใช่ไหม
ครับ
มันก็ต้องพิจารณาแล้วว่าจะตรงไหนมีสถานีใหญ่ที่จะจอดที่เราพอจะลงไปทำได้ไหม
อืม ครับ
ถ้ามีก็ทำคือถ้าไม่มี มันวิ่งตลอดใช่ไหม
ครับ
เราทำยังไง ก็ต้องละหมาดบนรถไฟนั่นแหละ
อืม ครับ อืม แต่ประเด็นก็คือว่า ถ้ามองในภาพความเป็นจริงอาจารย์ คือเก้าอี้พนักหันหน้าชนกัน ในบ้านเรานะครับ
ครับ
แล้วก็เวลาเราจะเริ่มละหมาดเนี่ยอาจารย์บอกว่าเราต้องหันไปทางกิบลัตก่อน ซึ่ง คนมันก็เต็มไปหมดอะเราจะไปนั่งหัน ตามกิบลัตมันก็ บางทีมันทำไม่ได้
ก็ หันไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม ครับ
ที่สุดหันไปได้ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้
อืม
เพราะผมเองไม่เคยประสบสภาพอย่างนี้นะ
ครับ
ก็เลยต้องถามอาจารย์รอชิดินว่า ในแต่ละ ช่วงเนี่ยเขาจะจอดตรงไหนบ้างจะจอดตรงไหนมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้เดินทางแล้วล่ะ
อืม
ว่าเขาขึ้นจากไหนมาจากไหนจะลงตรงไหนจะจอดตรงไหนอะไรยังไงก็ต้องรู้สภาพตนเอง
อืม
แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่มีที่ตรงไหนจะจอดที่ตรงไหนจะอะไรยังไงเลยก็ต้องบนรถไฟก็ต้องบนรถไฟ
ครับ อืมคืออาจารย์ครับ
ก็ต้องละหมาดบนรถไฟนั่นแหละ
การเดินทางนี่คือเคยเจอนะคนที่คือเขาก็อาจจะไม่รู้ด้วยอาจารย์เขาก็ใช้วิธีการยืนซึ่งรถไฟมันก็โคลงเคงไปมาไปมาตัวเองก็เข้าใจว่ายืนละหมาดได้ ก็คือมันก็พอที่จะยืนได้แหละอาจารย์แต่ว่ารถมันโคลงเคงไงมันก็อาจจะล้มอาจจะอะไรก็คือ ก็เลยแนะนำบอกกับเขาว่าให้ไปนั่งซะ หาที่นั่งซะอืม
มันก็ต้องขึ้นอยู่กับคนคนนั้นนะ
ครับ
คือถ้าเขายืนได้ก็ให้เขายืน
อืม
แต่เขายืนไม่ได้ก็ให้เขาไปนั่งเพราะศาสนาของเราเนี่ยมันมีลำดับลดหลั่นลงมาคือถ้ายืนไม่ได้จะไป
ครับ อืม
ตะแบงยืนหัวทิ่มไปทางนู้นทิ้งหัวทิ่มมาตรงนี้ทิ้งมันก็ไม่ใช่ละ
อืม ครับ อืม คือสภาพมันเป็นอย่างนั้นจริง
เพราะงั้นเรื่องอย่างนี้มันต้องไปดูในแต่ละสภาพ
ๆความสามารถอืม
ที่บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยนบีไม่เคยละหมาดฟัรดู บนพาหนะนะ
อืม
ก็ใช่นบีไม่เคยละหมาดฟัรดูบนพาหนะนบีจะละหมาดบนพื้น
ครับ ครับ อืม
แต่นบีละหมาดสุนัตบนพาหนะละหมาดนี่แหละเป็นสิ่งที่นบีสอนให้เราได้รู้จักวิธีการว่าจะทำอย่างไร
อืม
เมื่อมันเกิดกับเราเพราะในสถานะอย่างเราเดินทางโดยทางเรือ
ครับ
40-50 วัน
ครับ
ก็ทั้งฟัรดูทั้งสุนัตก็ต้องทำบนเรือ
อืม
ใช่ไหม
ครับ
หรือรถไฟก็ต้องฟัรดูสุนัตเดินทาง
อืม
ก็ต้องทำบนรถไฟถ้าไม่มีความสามารถที่จะ
บนอืม
แวะจอด
ครับ
ทำในพื้นล่างพื้นดินได้
อืม อีกพาหนะหนึ่งก็คือเครื่องบินอาจารย์เดินทางหลายชั่วโมงบนเครื่องบิน
เครื่องบินไปไหนอ่ะ
อืมไป เอาไปนี่แหละไปฮัจญ์นี่แหละอาจารย์ไปอุมเราะห์
ไปฮัจญ์ก็จะประมาณสัก 7-8 ชั่วโมง
ครับ
ถ้าไปอียิปต์นี่9 ชั่วโมง
อืมนานกว่า
เดี๋ยวนี้นะ
ครับ
รวดเดียวถึงถ้าสมัยผมไปเนี่ยจากเมืองไทยแล้วไปบอมเบย์
อืมไปแวะก่อนนะครับ
จากบอมเบย์แล้วก็ต่อไปเดี๋ยวนี้ตียาวเลย จากกรุงเทพไคโรเลย
อืม ครับ
9 ชั่วโมง ในระหว่าง9 ชั่วโมงนี่ก็ดูถ้าเป็นสายของอียิปต์นี่จะออกดึก เที่ยงคืนนั่นแหละ
อืม ครับก็เราก็ครบแล้วละหมาดของ
พอเที่ยงคืนเนี่ยเราละหมาดอะไรล่ะ
อืม
เราก็ละหมาดมักริบ
อีชาไปแล้วก่อนล่วงหน้าแล้ว
อิชา
อืม
เรียบร้อยไปแล้ว
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือซุโบฮ์แหละ
ครับ
พอเหลือซุโบฮ์ก็ทำยังไงล่ะไปถึงอียิปต์นู่นก็เวลาของอียิปต์ก็ เช้ามืดเลย
อืม
เพราะว่ามันเท่ากับมันวิ่ง หนีตะวันนะ
ครับ
วิ่งหนีตะวันไปเรื่อยใช่ไหม
อืม เพราะถ้าที่ทางอาหรับเองเนี่ยในโซนของตะวันออกกลางก็จะช้ากว่าบ้านเรา
ของอียิปต์นี่อยู่ในโซนแอฟริกาแล้ว
ครับ
เลยตะวันออกกลางไปหน่อย
อืม
เข้าเขตแอฟริกาแล้ว ถ้า ไปอียิปต์นี่9 ชั่วโมง
ครับ
9 ชั่วโมงออกจากนี่เที่ยงใช่ไหมออกจากนี่เที่ยงถ้านับเวลา9 ชั่วโมงไปเรื่อยมันก็ต้องนู่น
อืม
ถ้าเวลาบ้านเราก็สายโด่งแหละแต่ที่อียิปต์นี่ยังเช้ามืดอยู่เลย
อืม
คนวิ่งหนีตะวันไปเรื่อย
ครับ
แล้วก็เท่ากับเราไปซุโบฮ์ตรงนู้นพอดี
อ๋อก็สามารถที่จะไปละหมาดที่นั่นได้ทันครับก็คือถ้าเรากะเวลาชัดเจนว่ามันทันเราก็ไม่ต้องกังวลกับเรื่อง
ครับ แต่ถ้ามันไม่ทันก็ต้องบนเครื่องบินเนี่ยมันก็ต้องบนมันก็ต้องทำ
ครับไม่ทัน อืม ครับก็ทำบนที่นั่ง
ก็มางั้น
ของแต่ละคนไป
เราจะมาวางฟิกตายตัวเลย มันไม่ได้หรอกนะ
ครับ
เพราะว่าศาสนาของเราเนี่ยมันมีกรอบให้ยืดหยุ่นคือถ้าอย่างนี้อย่างนั้นถ้ายืนไม่ได้ให้นั่งนั่งไม่ได้ให้นอนนอนใช่ไหม
อืมครับ
ถ้าทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้มันศาสนาของเราเนี่ยมีกรอบยืดหยุ่นอยู่แล้วเพียงแต่ว่าตัวเราเองเนี่ยอยู่ในสภาวะไหน
ครับ อืม
เราต้องรู้คนเดินทางแต่ละคนเนี่ยต้องรู้ สภาวะ
ของตัวเอง
ศักยภาพของตนเองดีแล้วต้องประเมินแล้วว่า
ครับ
จากนี่มานี่ ทำได้ไหมจากนี่มานี่ทำได้ไหม เพราะแต่ละคนนี่มันจะไม่เหมือนกันใช่ไหม
ครับ
เราจะมาฟันธงเป๊ะตรงนี้และเอาไปใส่คำตอบนี้ไปให้กับคนนั้นก็ไม่ได้
อืมครับ
เราก็พูดไปตามหลักการตามตัวบท
ครับ
ท่านต้องพิจารณาตนเองแล้วว่าท่านอยู่ในสถานะไหน
แต่อย่างน้อยก็คืออิสลามสอนให้เราวางแผนให้เราดูวางแผนว่าจะทันไหมจะอะไรไหมต้องดูระยะเวลาสอบถาม ในการเดินทางให้ดี
ครับ
ครับผมอัลฮัมดุลิลละห์ครับ